สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้สิจะจัดสปาเก็บผักนะคะ เก็บผักไฮโดรโปนิกนะคะ ไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้ อยู่ที่2 กิโลกรัม โอ้ กรอบหลายหักเลย หักเลย กรอบหลายกรอบแบบบักคัก เอาไว้ก่อน กรอบจนหักค่ะ เด็ดใบที่บ่เอาออก บ่เอาออกนะคะ จุ่มน้ำ กรอบมากๆ กรอบมากๆ โอ้ เด็ดใบแรกออกนะคะ วันนี้อยู่ที่2 กิโลครึ่ง 2 โลครึ่งเนาะ ฝนตกใหม่ๆค่ะ มันต้องได้มุงอะ หลังคาล่ะ แต่ว่าเห็นมันได้มุงเลย อันนี้ผักขึ้นฉ่าย ช่วงนี้ผักขึ้นฉ่ายนี่ราคาแพงนะคะ แต่ว่าแนนซี่จวดจ้าดก็ยังบ่ทันละเพาะในอยู่ แบบรวมๆนะคะ มื้อนี้แบบรวมๆ เอาไว้ก่อน สวย เก็บใส่น้ำไว้ก่อนนะคะ ต้นใหญ่จะเบิดแล้วนะคะ ลูกค้าก็มารับอยู่สวนนะคะ รับที่สวนเลย ต้นนี้ก็ยังบ่พอเก็บเนาะ อุ้ย ตาใบหักเลย นี่อะไร อันนี้ก็สามต้น ตอนนี้เหลือเรดโอ๊กแบบหลายนะคะเหลือแต่เรดโอ๊กบอลหลายนะคะ จนหมดสวนละ เหลือแต่เรดโอ๊ก แต่ว่าจะสิฝากไผเมื่อละเนาะ ไม่ได้ไป อันนี้กรีนปัตตาเวียแต่ยังพ่นใหญ่ปานใด งามมาก เวลาม้วนหักต้องม้วนแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกรีนโอ๊กฝั่งทางโน้นบ้าง เพราะอยู่นี่มีแต่เรดโอ๊กเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นกรีนโอ๊กกับ มินิคอส งามบ่จ้ะ กรอบๆเลยค่ะ กรอบแบบกรอบจนไม่รู้จะกรอบยังไง บายแห้งบ่ได้กรอบอีดีเลย ม้วนให้อยู่แบบนี้ โอ้จับแห้งบ่ได้กรอบคัก ส่วนบ่ได้เลยกรอบอีหลีเลย เดี๋ยวเราจะได้มาเติมปุ๋ย อันนี้จะเป็น กรีนโอ๊ก กรอบค่ะ จับบ่ได้เลยกรอบแห้ง โอ้ กรอบหลาย คือฝน กรอบมาก อันนี้จะเป็นกรีนคอส ตระกูลคอสนะคะ อันนี้กรีนคอส โอ้ว หัก แบบรวมๆ ฝนแฮงหลายจ้ะ ฝนหนัก เราไม่ได้ ยังบ่ได้มุงผ้าเลย ไม่ไหวเลย ต้นก็ไม่โตเท่าไหร่ ฝนมากก่อน กรอบๆ เลยจ้า นี่จ้า มาเบิ่งผักที่เราเก็บมา ตัวที่เก็บแล้วกับตัวนี้ นี่จ้ะ เก็บเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็เก็บเรียบร้อยค่ะ เอาไปใส่กัน สวยบ่ อันนี้จะเป็นต้นใหญ่ ใหญ่มาก เกือบท่อหน้า เพราะว่าได้ 2-3 อาทิตย์ แต่ว่ากรอบค่ะ จับแฮงบ่ได้คือกรอบค่ะ กรอบมาก พวกนี้ก็กำลังลงใหม่เนาะ ถูกฝนแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงนี่ที่ว่าสิ โดนฝนหมดจ้า สวยมากๆ เลย